อ๋อ
ผมหล่ออ่ะผมหล่อผู้อำนวยการสร้างไม่ได้
เห็นไหมนะออฟ
ไม่ผู้อำนวยการ
นั่นไง
อ๋อเห็นแล้วเออ
ออฟถอดบัตร
คืออะไรอ่ะ
น่าจะฉายา ในวงการ
อ๋อ
พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องตามเป็นยังไงบ้างคะ
คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีแรงบันดาลใจจากความเชื่อในเรื่องของ ที่ตัวเองสงสัยก่อนนะครับว่าทำไมเวลาเราทำบุญ เราต้องอธิษฐานกรวดน้ำว่าขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสงสัยว่าคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแสดงว่ามีบทบาทในชีวิตของเราเยอะขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรใน part ของความรักนะครับซึ่ง detail บางอย่างผมอาจจะเปิดเผยไม่ได้แต่พูดคร่าวๆว่าคนที่สร้างปมให้เกิดเรื่องนี้ก็คือพี่แอนสิเรียมซึ่งเป็นแม่นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ต้องคลายปมได้ทั้งหมดคือพี่เก่งที่เป็นพ่อนะครับแล้วก็วิบากกรรมระหว่างพระเอกกับนางเอกเกิดขึ้นจากการกระทำของแม่ที่ทำให้ต้องเกิดการสูญเสียในเรื่องของความรักนะครับแล้วเรื่องนี้มันจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีทั้งความหลอนแล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะเปิดเผยไม่ได้เพราะมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในตลอดทั้งเรื่องในของเรื่องราวพวกนี้นะครับโดยภาพรวมๆก็เป็นวิบากกรรมในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่จองเวรจองกรรม ระหว่างพระเอกนางเอกให้เกิดเวรกรรมที่เขาไม่ประสบความรักขึ้นนะครับทุกอย่างมันจะเปิดเผยในตอนหลังของภาพยนตร์นะครับประมาณนี้ครับ
พูดถึงพระเอกนางเอกมาค่ะประกบคู่กันอีกแล้วในเรื่องนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ดีใจใช่ไหม
<laughs> ดีใจค่ะดีใจก็
ครับผม
รู้สึกว่าน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพอคุ้นเคยพอเคยทำงานด้วยกันมาก่อนมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
ครับดีใจครับดีใจครับเพราะตอนแรกที่ทางพี่ๆทีมงานเขาติดต่อมาเห็นบอกว่าพอเล่นกับคู่กับน้องพีพีนี่ก็รีบตอบตกลงเลยครับ ก็ถือว่าจะเป็นการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ น่าจะเป็นการทำงานที่สนุกสนานแน่นอน
ต้นแต่เป็นหนังผีนะ
หมายถึงใน part การทำงานฮะมันแบบว่ามันสนุก
<laughs> คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณพ่อที่เป็นว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะ
ก็ ดีค่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราเป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องราว ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องเนี้ยสิ่งหนึ่งที่รู้มากๆเลยคือว่ารักลูกมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆน้องพีพีซึ่งเราก็เคยเห็นน้องในผลงานต่างๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคือแอนไม่ได้เล่นภาพยนตร์เล่นหนังมานานมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันนี้เป็นหนังที่แอนไม่ค่อยได้รับไม่เคยดีกว่าไม่เคยได้รับบทบาทประมาณนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าพอเราอ่านแล้วเราโหมันเป็นอะไรที่จริงเหมือนกันเพราะเราก็เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วมันพอได้เล่นกับพี่เก่งซึ่งแบบไม่ได้เล่นนานมาพี่เลยค่ะเรียกทุกคนพี่หมดเลย <laughs> เราก็รู้สึกว่ามันคือเป็นนักแสดงคุณภาพอะค่ะแล้วก็เป็น พี่ออยก็เป็นผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอพี่แอนอ่านบทแล้วความเข้มข้นมันเป็นยังไงบ้างมันแบบ
คือความเข้มข้นเนี่ยพี่ต้องพกยาดมเลยอะ
เขาใช้งานเราหนักหรือว่ายังไง
มันเข้มข้นมากเดี๋ยวพี่จะเป็นลมนะคะ
ทำไมเขาใช้งานเราหนักหรือว่ายังไงหรือว่ามัน
ยังไม่เริ่มเลยค่ะแต่ว่าเราเต็มที่ค่ะเราเป็นคนชอบอะไรที่มันตื่นเต้นคือพอได้อ่านบทได้รู้ว่าทีมงานนักแสดงเป็นใครบ้างอย่างเงี้ยพอเรามีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเราอยากทำงานมันทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ค่ะ
แล้วเรื่องของความหลอนล่ะคะพี่แอนแบบเราต้องมีแบบเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ไหมแบบเรามีกลัวหรือเปล่าคะ
โอ้โห เอาจริงๆป่ะคะจริงๆแล้วเป็นคนกลัวผี <laughs> ก็กลัวแต่ว่าในความหลอนเนี่ยแอนว่า เราเวลาเราดูหนังที่มันตื่นเต้นระทึกขวัญอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากดูอะค่ะ แล้วบางทีเราดูหลายรอบดู2รอบ3รอบอะไรเงี้ยวันนี้ก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามก็อยากให้ดูแล้วดูอีก <laughs> ค่ะ
พี่เก่งคุณพ่อ ห่างหายไปนานคุณพ่อ
พ่อล่ำมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ <laughs> ครับ
เป็นไงบ้างกับบทบาท
ก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องแก้ข่าวก่อนผมมาเป็นน้องพี่แอน ผมเล่นพระเอกเรื่องแรกก็เล่นกับพี่แอนนะครับ
เอาตรงนี้คือยอมกันไม่ได้
<laughs> ตั้งนานแล้ว
ยอมกันไม่ได้เรื่องอายุ
แต่โอเคเรามาเล่นกับรุ่นใหม่ generation นะครับ เรื่องการทำงานคงไม่ต้องห่วงนะครับ เราได้พี่ออส มากำกับนะครับ แล้วก็เรื่องของบทอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ออสบอกไปแล้วว่าเราอาจจะยังไม่ได้บอกตอนนี้พูดง่ายๆต้องเสียตังค์ไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยพอดีก็โชคดีที่ได้ รับบทมาเล่นนะครับพอดีก็ถือว่าเป็นนี้เป็นปีมงคลที่ผมก็ได้เพิ่งลาสิกขาไปบวชด้วยแล้วออกมาได้รับเป็นบทเป็นพระ แล้วก็ได้มาเล่นเป็นคุณพ่อ ในเจนของลูกนะครับ แล้วก็ใช้ เขาเรียกอะไรใช้ประสบการณ์จริงในการ ได้มาทำงานด้วยนะครับ เรื่องตรงนี้ในส่วนของเป็นพระ ที่มาคลี่คลายปัญหาหรือสิ่งที่พี่แอนสร้างไว้ <laughs> นะอันนี้เราก็อย่างที่บอกนะครับมันอยู่ในเนื้อของหนังนะครับ แต่ก็ด้วยธรรมะด้วยอะไรต่างๆนะครับ จะมาเป็นการสอนด้วยอะไรนะครับ
ครับฝากผู้จัดครับผม ผู้สร้าง อ่ะเรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงทำไมเราถึงหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ครับผม
จริงๆแล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหนังผีนะคะแต่ว่าพอแบบว่า พี่ออสเอาบทมาให้อ่านดูก็รู้สึกชอบ
มันชอบตรงไหนครับผมที่ว่าเราอ่าน
ชอบความที่มันมีแบบเชื่อในเรื่องเวรกรรมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้ว
คาดหวังว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ
เชื่อว่าจะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปค่ะ
อย่างใน part นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับพอเห็น line up แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชอบค่ะถูกใจเลยค่ะถูกใจทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีโปรเจกต์ต่อไปอีกไหมคะ
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ ต้องรอติดตามต่อไปค่ะ
ฝากติดตามเรื่อง Follow หน่อย
ค่ะคือแม้ว่าทางบริษัท Passion Emotion นะคะจะเป็นบริษัทใหม่นะคะในการทำผลิตภาพยนตร์นะคะแต่ก็มีความตั้งใจมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมทางผู้กำกับทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมทุกคนนะคะเราตั้งใจมากเลยค่ะในการที่จะ ผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาดูว่า เรื่องนี้มีความสนุกยังไงหลอนยังไงแล้วก็ ความเชื่อในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะคะมันส่งผลกระทบในชีวิตประจำวันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เชื่อในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้พระนางฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่กับความหลอนครั้งนี้
ได้ดูเมื่อไหร่เหรอคะ
ค่ะ
ได้ดูเมื่อไหร่คะพี่ออสภาพยนตร์ได้ดูเมื่อไหร่
อ๋อวันที่ 26 กันยาครับ
ค่ะ
ปีนี้นะครับแน่นอนครับผม
แน่นอน
ครับ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูแล้วก็พี่ก้าวด้วยนะคะเป็นการเล่นภาพยนตร์ด้วยกันครั้งแรกแล้วก็เป็นการเล่นหนังผีครั้งแรกเหมือนกันก็ เชื่อว่าจะพาทุกคนไปหลอนในโรงได้เหมือนกันค่ะก็ฝากติดตาม Follow ด้วยนะคะตามค่ะ
ฝากด้วยครับ
ฝากคู่แฝดหนูหน่อยนะคู่แฝดมา คู่แฝดต้องมาฝากหน่อยเร็ว นี่ คู่แฝดอุ้ยคนไหนป้านคนไหนต้องจับแม่ต้องจับก่อน
แยกด้วยกันจับ
โอ๊ยแฝดจับไม่เอาพ่อไม่เอาพ่อไม่เอาคู่แฝดของแม่เลยสองคน
ครับ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของโป้งปั้นเหมือนกันนะครับก็พลิกบทบาทจากเป็นยูทูบเบอร์เฉยๆมาเล่นหนังก็ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมก็เรื่องนี้เขาบอกว่าสยองแน่นอนฮะ
ขอฝากน้องอเล็กซ์หน่อยค่ะน้องอเล็กซ์ขอน้องอเล็กซ์หน่อย
น้องอเล็ก
ค่ะอเล็กซ์
ค่ะ ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่อง Follow ตามด้วยนะคะแน่นอนว่าหลอนแน่ๆเจอกันวันที่ 26 กันยายนนะคะ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะรับรองว่าสยองแน่นอนค่ะต้องไปลองติดตามในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นแก๊งใช่ไหมเป็นแก๊งมีอีกใช่ไหมใช่มีอีก
ฝากเรื่องตามด้วยค่ะ
โอเค